ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะไปออกไปซื้อ เนื้อย่างมาทำกินอยู่บ้านครับผมอยู่ที่หนองมะค่าครับ วันนี้ก็เวลา
ก็ไม่ถึง
ห้าโมงห้าโมงครึ่งครับ
สูงไม่ได้
เออนั่นแหละ ไปวันนี้ก็มา จะได้ขี่เป็นครับผมไปแต่วันนี้ก็จะออกไปซื้อครับ เนื้อย่างครับอยู่ที่หนองค่าครับผมไปเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอยู่ที่หนองมะค่าครับผม ไป อ่ะเอาลงครับอาลง อ่ะน้องไว้จ้ากันลูก จ้าไปโอเคครับผมไปเดี๋ยวเจอกันอยู่หนองค่าเนาะ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มากับผมจองตุ้ยพาเราะครับผมวันนี้ก็มาซื้อ เนื้อย่างครับผมมาทำกินรอบบ้านครับผม ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ ว่าวันนี้ผมจะซื้ออะไรไปย่างกินครับช่วงเย็นครับ หนูเอาอะไรลูก เอาอะไร อันไหน
มาเฉย สองชิ้นพอไหมพอพอนะ
สามชิ้นก็ได้
ชิ้น
เออ อ่า
ก็เอาอยู่ไหม
ไม่เอาไม่เอามาไม่เอา
พอนะ
พอไหม
เอาดูอัดแต่ สองชิ้น ก็เอาอันนี้ โอเคฟางนะฟางคือคือฟาง สอง ชีสเหรอชีสชีส ก็กินไหม ก็เอาหมูไหม
เดี๋ยวหมูเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะถุงนะ
อ่ะแยกเลย ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไป พอดีก็ลูกอยากกิน เนื้อย่างครับเลยผมก็พาไปซื้อไปทำกินอยู่บ้านครับง่ายดีครับแบบแบบสะดวกสบายดี
ตัว อันนี้จะไม่เอาเลย
อ่า
เอาพ่อตับไหมอ่ะ
ฮะ
ตับตับ
ไม่ไม่
ไม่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  ไม่ ทำอะไรเหรอ ไปไหนเนี่ย สามชั้นเอาไหมชอบกินสามชั้นไหม
เอาตัวชอบกินเกาตัว
นี่นะเชอรี่เอาแล้ว
เอาเยอะๆเลย
อืม จะต้มใช่ไหม
อืมเอาไปลวกเลย
เอาลวก
เสียงนี่อ่ะ อ๋อเอานี้ไหม
เอาชั้นด้านล่าง
อ๋อไหนเอาอันนี้ละ
เอออันนี้เปิดไหม
คนเลยนะ
เออคนเลย
เออเอาเลยก็ได้ยังไงก็ต้องรวมกันนั่นแหละ
อันนี้จะเป็นเกาหลี
เกาหลีเหรออัน
โอ้
อันนี้หมูนาอันนี้หมูนุ่ม
นี้หมูนุ่ม นะ หมูนุ่มอันนี้เอาหมูนุ่มก็ได้ อยากกินเอาหมูนุ่มก็ได้ อันนี้อันนี้หมูสามชั้นไหมสไลด์ไหม
ไม่
แล้วแต่
อันนี้อันนี้พ่อไหนก็ได้ เดี๋ยวสไลด์สไลด์ ลวกจิ้ม พอไหม
เอาเอาอีกก็ได้ โอเค
สไลด์สไลด์สไลด์อันนี้มันชอบชอบกินมัน พอไหมพ่อ
พอแล้ว
เป็นอะไรไงคะ
อันนั้นสิบห้าบาทจ้า
เอานี่นะครับคุณเอาเลยเอาตกยุบไหม
อืมอืม
ฮะ
อืมเอา
น้ำจิ้มไข่ไหมคะ ยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
จิ้มหวาน
จานนี้หวานอันนี้เผ็ด
เอาเผ็ดด้วย
อันนี้น้ำจิ้มเกาหลี
เผ็ดไปเลยเผ็ด
โคราช
เอาเผ็ดไปด้วย
อันนี้เผ็ดสิ
พอไหมนะ
ฮะ
ไอ้คนนึงก็ได้เอา
เอาแบบเผ็ดเหรอ
เออ
เราจะกินเผ็ดพ่อเขาไปกินหวานนะ
เออวางเอาวางกันเลย
ใครไม่กิน กินอะไรกันแล้ว
นะ
ร้อยยี่สิบหกบาท เขาคนไหมเนี่ย
ไม่ไม่
สามร้อยนะคะ สามร้อยยี่สิบ
นี่ครับเขาเรียกว่า หมู่บ้านหนองมะค่าครับผม ก็บรรยากาศช่วงเย็นครับก็อาจจะก็อาจจะมืดฝนนะครับท่านผู้ชม ก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลครับวันนี้ก็ ออก มาซื้อ เนื้อย่างมาทำกินอยู่บ้านครับ บรรยากาศ วันนี้ก็เชิงมืดฝนหน่อยครับ ไป โอเคครับผม สุดท้ายถ่ายคลิปลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลครับคลิปนี้ก็จะเจอกันใหม่ครับผมก็สวัสดีครับ กดจ้าก่อน จ้า